วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศที่ดอนเมือง ในวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าเคาน์เตอร์ แอร์เอเชีย ในดอนเมืองตอนนี้ก็จะมีนกแอร์กับ แอร์เอเชีย ที่เปิดให้บริการอยู่ เนี่ยค่ะบรรยากาศภายในดอนเมืองวันนี้ คนก็ไม่พลุกพล่าน แล้วก็ด้านหน้าปกติ ก็จะมีรถมาจอดเยอะนะคะ แต่วันนี้ก็คือโล่งๆ ลานจอดรถก็มีที่ให้จอดอยู่ ด้านบนร้านอาหารปิดหมดนะคะ มีซับเวย์เปิดร้านเดียว ที่เพื่อนๆเห็นก็จะเป็นฟูจิกับลูกไก่ทองปิดอยู่นะคะ จะมีคาเฟ่อเมซอนซับเวย์ที่เปิดอยู่ แล้วก็มีร้านอาหาร เป็นฟู้ดคอร์ทเล็กๆก็เปิดอาหารก็ใช้ได้ เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะคะ นกแอร์ก็เปิดอยู่เคาน์เตอร์อีกด้านหนึ่ง ส่วน ฟู้ดคอร์ทที่อยู่ชั้นสองอันนี้ปิดนะคะ ปิดทั้งหมดเลย บอนชอนปิด แมคโดนัลล์ปิด ไม่เปิดเลยค่ะโซนตรงนี้ เงียบเลย ด้านในก็จะมีเลาส์ของ เอ่อที่กรุงเทพนี่ก็เปิดอยู่นะคะ แต่สำหรับที่อุดรนี้ ปิดอยู่ อุดรมากรุงเทพ อุดรเนี่ยปิด แต่ว่าในกรุงเทพเนี่ยก็เปิดอยู่ ด้านในก็จะมีเบียร์ปั๊ปป้ากับเบนซ์คุกกี้ที่เปิดอยู่นะคะ อันนี้ฟู้ดคอร์ทที่เราพูดถึง เนี่ยค่ะ แกงสองอย่าง ห้าสิบบาท น้ำสิบบาท ตั๋วตอนนี้โหลดฟรีกระเป๋าเจ็ดโล สามพันสามร้อยสี่สิบสอง บาทนะคะ ที่เรา จองมา ควรกินอะไรมาก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรเปิด แล้วก็เครื่องบินก็ใช้เวลาแค่ สี่สิบ นาทีเองนะคะ มันก็ไม่ดีเลย์เหมือน ตอนปกติที่มีหลายๆไฟล์นะคะ ขอจบการบรรยายบรรยากาศแต่เพียงเท่านี้นะคะ